สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับ เสือนอนกินนะครับ นี่ บ้านผมเอิ่นเสือนอนกินนะครับนี่ นอนดูซื่อๆครับบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ นอนกินครับนี่ เสือนอนกินนะครับ ยามขึ้นมาแล้วครับนี่ กินยังไงครับบ่เบิดครับช่วงนี้ปลาโอ้ยหลายคักหลายแฮงตูบักใหญ่เลยเด้ครับนี่คุณเสือนอนกินว่าสั่นเพิ่นว่าได้ฮอดปลาไหล ปลานะครับ มันสิกระโดด ข้ามตาน้ำนี่มานะครับ เพื่อจะกลับลงสู่ทอลงไปสู่ สระด้านล่างนะครับเนาะเพราะว่าตอนฝนตกเขาขึ้นไปจากนี้นะครับ ครับผมพากลับมาชมสวนคือเก่าครับทุน1 เดือนผ่านไปนะครับ หอมบัวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยแล้วก็โดนจับจองเป็นเจ้าของหมดแล้วนะครับ ผม ผักกาดแก้วนะครับ ลงสู่แปลงคือเก่านะครับ ผม นี่กำลังตั้งต้นนะครับกำลังสีงามนะครับ เกษตรทำเงินนะครับ เกษตรสร้างรายได้นะครับ ผมเกษตรทำเงินนะครับ ไปครับ เดี๋ยวจะว่าออกนอกเรื่องครับงวงช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับ กินอย่างเดียวครับ กินปลาครับหากินน้ำปูน้ำปลาครับช่วงนี้กินยังไงก็บ่เบิดนะครับ เมื่อกี้นะครับ ได้ยามไอเสือนอนกินนะครับบัดนี้สิพาไป เบึงลอกนะครับเบึงรอบเบึงรอบบ่แม่นลอกรอบครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ที่ ฝนตกนะครับนี่ ดูครับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนหรือตอนเย็นๆเมื่อวานนี่นะครับ นี่ ฝนตกนะครับ แล้วเราก็จะไปดูนะครับ ผลงานที่เราใส่รอบไว้นะครับ ทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ หากินน้ำปูน้ำปลาไปอย่างที่ละครับก่อนเพราะว่า ปลาไหลหลีครับ กินจังได้กับบ่เบิดกินจังไดกับบ่เบิดครับ หากินน้ำปูน้ำปลาไปก่อนเด้อช่วงนี้จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถึงกับฝนตก ผมคิดว่าบ่น่าพลาดครับเพราะว่าคันฝนตกบ่น่าพลาด เมืองการนี่เป็นยัง คุณเอาถังว่าสิมายามถังหนึ่งบ่ได้ยามเลยครับกินมันหลาย ได้ไปเอาถังไงไปเบิ้งเสือนอนกินก่อน กลับมา เสือนอนกินนะครับ ได้มา3 ตัวนะครับบัดนี้สิพามาเบิ้งรอบเด้อครับพี่น้อง เบิ้งรอบนะครับพี่เขามาเบิ้งนะครับเด้อพี่ห้อยบืนนะครับปานทางรถไฟ ห้อยปลาขึ้นนะครับมึงดูครับเหลี่ยมมุงอู้ยพี่น้อง กับฝนตกนะครับเมื่อวานนี่ หมดก้านหมดขึ้น เบิ้งห้อยเขาสิบืนขึ้นไปหน่อยไปหลายมันได้แต่ว่าผมว่าบ่น่าพลาดหรอกครับเพิ่นฝนตก บ่ได้ยามนี่ครับ2 มื้อแล้วบ่ได้ยามเมื่อวานผมก็บ่ได้ยามเด้อ ผมบ่ได้เบิ่งนะครับผมน้ำไหลเลยครับฝนตกแล้วก็น้ำไหล โอ้ยเบิ่งห้อยไหม มีป่าบ่ล่ะมึก เมียนออกเบิดแล้วเหรอ โอ้ยมันออกไปแมวกินเบิดแล้ววะนี่ปุ่นหัวโปกหัวเปียกอยู่ทั้งในมันก็มีปุ่น เสียงโลกเล็กโลกเล็กนี่ปลาน้อยปลาใหญ่ หอยก็พอหอย ปลาก็พอปลาเด้อบาทที่นี่พี่น้อง หากินหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พูนพูนเบิ่งเสียงได้ยินเสียงบ่บาดนี่ ไงขี้ตมบอกกันครับเอาขี้ตมถมไว้หลายพุ่น บ่ได้แต่งบ่ได้แสดงนี่ใส่อีหลีเด้อนี่ บ่มีผู้ใดก็แสดงคือเที่ยววางไว้ซื่อแล้วครับบ่ได้มาขวดขี้ตมจังซี่ดอกครับ ใส่จังใดก็บ่เบิดแม่นาทุ่งนี่ปลาไหลอีหลี โอ้ยหอยแม่เจาะหูพุ่นเจาะหูทางด่วนทะลุข้างเลยพี่น้อง เอาแล้วปลามันไปใส่เบิดหอยมันคือมาคักมาแน่แท้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวตรงๆก็มี หลายตัวอยู่ มันสิลอยกลับคืนนะครับเด้อเบิ่งก่อน เพราะว่าขึ้นมาแล้วมันขึ้นขาทอนี่ครับนี่ข้างใต้นี่ โอ้ไปทางใดเบิดมาบ่นี่พี่น้องนี่ปลา ห้อยขึ้นแม่โอ้ยว่ามันทางรถไฟ นะครับแต่ว่าบ่เห็นปลานะครับมาสิพาไปเบิ่งปลาเด้อครับบัดนี้ นาตรงนี้นะครับนาตรงนี้เป็นนาดีนะครับปลานะครับกินจังใดกับบ่เบิดนะครับเดี๋ยวสิเทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เทให้เบิ่งลุงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันมีทั้งหอยทั้งอย่างนะผมสิเทออกเลยผมสิบ่เทใส่ถัง เบิ่งนะครับอันนี้บ่มี เบิ่งนะครับพี่น้อง ทั้งหอยทั้งปลาเด้อครับพอได้กินได้อยู่ได้กินอยู่กินที่ไหนก็บ่เบิดครับช่วงนี้อู้ หลายแห้ง ตากล้องก็ซอยเก็บเด้อตากล้องเอ้ยเก็บมาเก็บมาคุณ นี่ออกแล้วครับเก็บใส่ถังอย่างเดียวครับ <laughs> ว้ายไปหมดแล้ว โอ้ย ตากล้องผมก็มัวแต่ถ่ายนะครับผมเก็บอย่างเดียวอู้หลายอยู่พี่น้องอู้โถ พุ่นเขาป้าเขาโคกไปแล้วพุ่น ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ครับนี่ก็มีพี่พี่พี่ มีแต่ปลาคอด้วยครับมือนี่ปลาคอหลาย คอน้อยก็มีคอใหญ่ก็มี <coughs> พุ่นปลาเข็งนะครับ นี่ตัวนึงครับปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาคอนะครับตัวนึงไปเลี้ยวพี่น้อง เก็บยังมวนนะครับ นี่ครับนี่ ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีครับนี่น้อยก็มีน้อยก็มีใหญ่ก็มี อันนี้ เอื้นว่าอหย่างครับนี่ปูนาอันนี้ปูนาขาเกนะครับนี่ปูนาขาเกนะครับทำไมถึงว่าปูนาขาเกครับเห็นไหมนี่มันเกครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ขาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับก็เรียกว่าปูนาขาเกนะครับนี่ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ปูนาขาเกนะครับ ขามันไม่ไปด้วยกันนะครับ มันไม่ประสานงานกันเขาเรียก ปูนาขาเก นี่ปลาเข็ง อันนี้เรียกว่าปลาหมอนะครับ หรือว่าปลาแพทย์นะครับ เขาฉลาดมากนะครับนี่เขาจะขึ้นด้านล่างนะครับ ก็เลยเรียกเขาปลาหมอนะครับ มันหัวหมอนะครับไอ้นี่ เบิดไปบาทนี่โอ้พี่ตัวหนึ่ง โอ้ยพี่น้องมีหอยเชอรี่สีทองเลยครับผู้น่าสวนผมเบิ่งครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็มีนะครับ สนใจนะครับ สายพันธุ์นะครับ ทักมานะครับ สอบถามได้นะครับ ผม อันนี้หอยครับเบิ้งครับผลงานมาเลยครับ ผม พี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง กินจังใดก็บ่เบิดครับช่วงนี้ หากินน้ำปูน้ำปลาไปยังซี่แหละครับเรื่อยๆนะครับ วิถีอีสานอยู่น้ำทงน้ำทาครับ นี่แหละครับ ได้ชูมือครับก็ได้กินอยู่ครับพี่ ตัวหนึ่งกินได้ผียังทันได้ออกอยู่พี่ หากินน้ำปูน้ำปลาน้ำทงน้ำทาไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เว้ยใครวะ ครับคลิปนี้ก็สิขอฝากพี่น้องไว้สำนี้แหละครับผมเดี๋ยวสิเอารอดไปใส่ไว้ขึ้นก่อนครับ ห้ามือแรงครับฝนตกมาอีกครับผมสวัสดีครับ